สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้หัวข้อว่าท่าทีของการรับใช้นะฮะจะใช้เกี่ยวกับการทำงานก็ได้หรือการรับใช้พระเจ้าก็ได้นะครับเพราะทุกสิ่งที่เราทำนั้นถวายเกียรติพระเจ้าอยู่แล้ว บ่อยครั้งเนี่ยเป็นไปได้ว่าความคิดของเราคิดว่าการรับใช้พระเจ้าคือในคริสตจักรแต่ความเป็นจริงแล้วถ้าเราดูในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่ว่าเราจะทำงานที่ไหนอย่างไรก็แล้วแต่หรือทำให้กับใครเนี่ยสุดท้ายก็ทำเพื่อพระเจ้าอยู่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าในพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าสุดท้ายพระองค์จะเอาการงานของเราทั้งสิ้นเนี่ยไปพิจารณาเมื่อแผ่นดินของพระเจ้ามาถึงนะครับก็โดยประมาณนี้โคโลสีบทที่สามข้อ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ บอกท่าทีในการรับใช้พระเจ้าว่าไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดจงกระทำด้วยความเต็มใจเหมือนทำถวายแด่พระเจ้านะครับส่วนข้อยี่สิบสี่จะบอกว่าการงานทุกอย่างเราจะได้รับบำเหน็จจากพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นการตระหนักของการที่เราทำด้วยท่าทีแบบนี้ในทุกๆอย่าง จะส่งผลเขาเรียกว่าคุณภาพของงานเพราะว่าเราจะไม่ได้ทำให้นายกนายขอแต่เราทำให้กับพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ใครก็แล้วแต่รู้ว่างานที่เขาทำเนี่ยทำให้กับพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่จะทำอย่างดี และเราก็จะเป็นตัวแทนของพระเจ้ากลายเป็นคนของพระองค์ในงานนั้นๆให้กับคนที่เรารับใช้อยู่เขาก็จะเห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเรานะครับเพราะว่าเราทำเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าคือให้พระเจ้าได้รับเกียรติและเราก็จะไม่ท้อใจด้วยถ้าถ้ามีคนไม่ชมเราไม่เห็นคุณค่ากับงานการของเราแต่ถ้าเรามีท่าทีแบบนี้ พระเจ้าจะเป็นผู้ที่มองและก็ให้เกียรติกับเราเองและเชื่อเลยว่าการงานของพระองค์ที่เราได้ทำให้กับพระองค์นั้นพระองค์จะให้บำเหน็จของเราอย่างแน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นท่าทีแรงจูงใจที่ถูกต้องแบบนี้ก็คือให้พระเจ้าได้รับเกียรติจะเป็นท่าทีการรับใช้พระเจ้าด้วยความยินดีอยู่เสมอและการงานของเราก็จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าครับอยากหนุนใจให้เราทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าร่วมกัน สวัสดีครับ